สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นสิเคเว่น
เอาวะ
สวัสดีตอนเย็น
ไอ แผะ
กินข้าวกัน ขนมจีนขยำซอส
นี่หนูกินอันนึงแล้วมันแผะ
ผัดผักบุ้งแม่ใส่พริกมันเลยเผ็ด เคเว่นก็กินกุ้งทอดนี่ กุ้งชุบแป้งทอด กุ้งฝอยชุบแป้งทอด ทอดแล้วก็แช่แข็งไว้นะจ๊ะ เวลาจะอุดเวลาจะกินก็มาเข้าเตา
แล้วมัน turn burn
โอ้ไม่ burn นี่แม่แค่อุ่นแค่แป๊บเดียวไม่ burn
กินดิ
ไม่ burn เชื่อแม่นี่ กินขนมจีนขยำซีอิ๊ว กินเหมือนฮองลาว กินขนมจีนขยำซีอิ๊ว กินกับผักถั่วงอกแล้วก็กุ้ง
โอ้โหไม่อ้อยแล้ว
โมโหทำไมแม่ทำไมอ่ะ เอ๊ะ
อยากอึ
โมโหแม่ทำไมอ่ะ อร่อยไหมล่ะ เต็มปาก <laughs> เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย แซ่บ เผ็ดไม่อร่อย
แผะ
กุ้งนี่ก็เผ็ดนะ
มันแค่แผะนี่มันแค่แผะมันแค่แผะ มันไม่ good or bad มันแค่แผะ
โอเค
How many minutes?
2 minutes.
Am I post on YouTube? In 2 minutes.
2 minutes อ่ะดำ
How about Facebook?
Facebook แม่ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเลย แม่อยู่แต่ใน YouTube ฮะ
Facebook ของหนูอ่ะ Facebook ของหนูอ่ะ
ไม่ได้เข้า ก็ไม่ได้เข้าเหมือนกัน เปิดไฟหน่อยนี่มันจะได้สว่างสว่าง เปิดไฟ ดีขึ้นมาหน่อย
ไปโปรดเลย
<laughs> ไหลเนี่ยแกล้งแม่ เอาขนมจีนอีกป่ะ
อืมแกตลกอยู่ โอ้มัน better ละ
เอาขนมจีนอีกไหม
บอกจามิตอนนี้หมด
เอาอะไร
อืม
อร่อยดิ
ไม่อยากทำ close up ทำไม
<laughs> ก็จะได้เห็นชัดๆไง
เห็นนี่ปะ
เห็นถั่วงอก แล้วน้อยซื้อมานะถั่วงอกอะ
เห็นนั่นปะ
แม่เห็นครึ่งๆ กินน่าอร่อยจริงๆเลย <laughs> เสียงพ่อเจี๊ยบเปิดประตูเข้ามาแล้ว เอาอีกไหม
ยังไม่หมด
หมดแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเอาขนมจีนอีกไหมล่ะ
ยังไม่หมด
จะขยำเองว่าง่าย
ไม่ขยับไง
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเค็ม พอก่อนพอโอ้เยอะแล้วนะ
No. What do you mean?
เออโอเค
Paper towel?
งั้นกินมือเลยดีไหม <laughs> ขยำตั้งขนาดนั้น เออ
แพะ
เออ
กินได้เหรอ
เมื่อกลางวันแม่ก็กินมือเหมือนกันอร่อยมากเลยกินขนมจีนกับมือ
อืม ตอนไหนมาจะถ่ายอ่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
Minecraft หนู
วันนี้ก็ได้
แค่รอ 30 minutes and then ถ่าย
กี่นาทีอะไฟ 3 minutes
One video มากเลย oh 3 minutes okay skip ทำไมอยากทำ 3 minutes อ่ะ
แล้วหนูจะเล่นอะไรแล้วแม่จะรู้ไหมล่ะ ถ่ายพรุ่งนี้ดิถ่ายพรุ่งนี้
ไม่พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เควินเชชมา
Yeah. Oh my god.
เอ๊ะ
ถ่ายไม่ได้วันนี้
ทำไม
busy อีก
busy ทำไม
ไม่มีสองอันสองไฟล์ต้อง make for one for YouTube and one for นี่ Kevin H มา
เออ ก็แม่ถ่ายให้สัก2-3 นาทีไงเพื่อนมา แต่ก่อนแม่ไปทำงานไง
ต้องพูดปะ
ไม่ต้อง
แต่เขา ไม่พิกเขาอ่ะ
ก็แม่พี่เขาอ้ำก็ถ่ายแป๊บหนึ่งไง ดีไหม พรุ่งนี้เพื่อนจะมาเล่นเกมที่บ้านเพื่อนเควิน
Hey, look at that.
นี่วะ Thank you.
Welcome.
หนังสืออะไรชูหน่อยดิ
ให้แม่ดูดิ
สื่ออะไร
คู่มือโปเกมอนเล่นเกมก็ต้องมีคู่มือด้วย
อ๋อโปเกมอน
เออ
ชอบอ่าน
คุ
<laughs> ชอบอ่าน
เล่นเป็นอาชีพเลยเหรอ thank you พ่อเจี๊ยบยังอะ ฮะ
Yeah.
Yeah.
thank you อ๋อโอเคไม่ได้ยิน
เล่นเกมก็ต้องมีคู่มือ ปวดหัวเลย
อ่ะดูสิ
I like reading it.
คู่มือเล่นเกมโปเกมอน
ดูอันนั้นใหม่
นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร แม่จะรู้ไหมนี่คืออะไร
What?
อ๋อ ใบราคา
Yeah.
มานี้คู่มือเล่นเกม แล้ว มานี้ นะ เป็นอย่างนี้ เล่นเกมก็เป็นอย่างนี้ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ เล่นเกม
โปเกมอน
Ah, so hot.
แม่เปิดไฟก่อนต้มข้าวต้ม ทำข้าวต้มกุ้ง <laughs> ทำไมอะ stop ทำไมอะ เอาดูด <laughs> ตลกอะเควิน
เหนื่อย เหนื่อยดูด ครับ
เหนื่อยเคี้ยวมากเหนื่อยกินมากเหนื่อย
นอนเหนื่อย
นอนก็เหนื่อยหายใจก็เหนื่อย
ทำอันนี้เหนื่อย
โอเค เดี๋ยวเราไปดีกว่า ได้เวลาแล้ว
One more bite.
ได้เวลาแล้ว
One more.
วันบายอ่ะวันบาย อ่ะ
<laughs>
บายบายไปนะ